ลัคนาราศีตุลค่ะ คือความสำเร็จต้องรอคอย
อ่า
แปลว่าจะทำอะไรก็ตามมันต้องเป็นช่วงของการรอคอยคือช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงเซตอะคือเตรียมที่จะสำเร็จ
อืม งั้นก็ตรงข้ามกับราศีเมื่อสักครู่อืม
เมื่อกี้ เมื่อกี้คือให้เร็วใช่ไหมกันน่ะแต่ของตุลเขาเรียกรอคอย
ใช่เร็วแต่
แต่พอเวลาบอกรอคอยอ๋องั้นหนูนั่งคอยคนละคนละเรื่อง คือไม่ใช่ไปนั่งคอยไม่ใช่ไป
มันต้องยังไง มันคอยแบบใด
คือรู้ว่ารอคอยความสำเร็จมันก็ต้องทำตอนนี้ไงเพื่อที่ถึงเวลามันจะได้สำเร็จเพียงแต่การทำอะไรตอนเนี้ย
อ่า
อย่าหวังผลว่าจะปังเวอร์สำเร็จขายดีเป็นเทน้ำเทท่ามันไม่ใช
อืม หมายถึง ไม่ใช่ว่าให้อยู่เฉยๆรอคอยความสำเร็จแล้วมันจะมาเมื่อไหร่
่ ใช่ ถูกต้อง
อ๋อหมายถึงทำไปด้วย
ทำไปก่อนด้วยความระมัดระวังแต่ให้รู้ไว้ก่อนว่ามันยังไม่ใช่ช่วงจังหวะที่
ทำไปอืม แต่ไม่ใช่ทุ่มสุดตัว
ถูกต้องค่ะทำแบบวางแผนืทำแบบดูทีท่า
อ ม เอาวางวางแผน
ใช่ การเงินขาดสภาพคล่องเลยราศีตุลนี้เดือนนี้เรื่องการเงินค่อนข้างค่อนข้างมีปัญหาอยู่ครึ่งเดือนหลังนะอ่ะไพ่จะเตือนอะไร
อุ้ยแรง อืมอืมอืมค่ะ
พี่หนาบอกว่าคดีความอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวขอจบตุลตัวจบตุลเดี๋ยวดูให้นะคะ
อืม ได้
ขอจบตุลคดีความ
ได้ค่ะ จะชนะไหม
จะชนะไหมลัคนาตุลนะคะ ช่วงวันที่เกิดคือสิบเอ่อสิบเจ็ดตุลาถึงสิบห้าพยสิบเจ็ดตคถึงสิบห้าพยตุลเงินขาดมือตุลน่ะนะคดีความที่เกี่ยวข้องอยู่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวดูให้แป๊บนึงอ่ะเอาตุลก่อนไพ่จะเตือนอะไรคะไพ่เตือนคนตุลหน่อยอืมลุ้น
ได้ค่ะอ่ะราศีตุล มีอะไรให้พูดให้แลกเปลี่ยนสื่อสารอย่าเก็บไว้คนเดียว
อืม
เหมือนให้ติดต่ออ่ะไม่ใช่เหมือนเหมือนที่จาแก้วบอกว่าอย่าแบบอ่ะรอความสำเร็จกูก็อยู่คนเดียวไม่ติดต่อไม่ทำไม่ทำหาอะไรเลยไม่ได้
อ๋อ อ๋อ อืม
ต้องมีการแลกเปลี่ยนติดต่อสื่อสารคือดำเนิน
คือมันต้องทำอะไรอ่ะใช่ไหมมันต้องทำอะไร
หมายถึงว่ามันไม่ได้ทุ่มแบบเอาเลยสุดตัวแต่ว่ามันเป็นในช่วงของการวางแผนแลกเปลี่ยนเจรจาต่อรองบางอย่างเพื่อที่จะไปเริ่มให้มันปัง
เดี๋ยวพี่รู้ละมันเหมือนกับมี connection อะไรวะ
อ่ะ
อ่ะมีใครช่วยอะไรได้บ้างวะหนึ่งสองสามสี่
เหมือนไปดอยๆมาก่อนอะแล้วก็แบบเพื่อที่จะเริ่มทำให้มันสุดตัวแต่ตอนนี้เป็นเป็นเหมือนช่วงวางแผนติดต่อคอนแทค
อ่า อ
เพราะฉะนั้นืคนราศีตุลห้ามอยู่เฉยๆไม่ใช่ว่าแบบรอความสำเร็จแต่ว่าให้ติดต่อประสานงานมี
ม อืม
contact มีเครือข่ายอะไรตรงไหนให้ติดต่อแบบมีธุรกิจเอ๊ะอ่าไม่ว่าจะเป็นบางคนแบบว่าเฮ้ยลูกค้าใหม่ยังหาไม่ได้ลูกค้าเก่ามีไงคะก็ไปขุดดูว่าเอ้ยตอนนี้เรามี
อืม
product พี่ต้องการอะไรหรือติดขัดตรงไหนให้เราไปบริการไปดูแลไหมนั่นก็คือการติดต่อสื่อสารบางทีเราติดต่อตอนเนี้ยเขาอาจจะแบบอ่ะโอเคเอ้ยจำได้เราเคยสั่งของกับคุณ
อืม อืม
ไอ้ช่วงเวลานั้นอ่ะที่อาจารย์แก้วบอกว่าให้รออ่ะเขาอาจจะสั่งออเดอร์สุดปังมาก็ได้ถูกป่ะ
อืม อ่าเข้าใจค่ะอันนี้ก็คือหมายถึงว่าให้ติดต่อสื่อสารให้ขยับทำอะไร
อืม ใช่ให้ ให้ขยับติดต่อสื่อสาร
อืมเออเลิศนะก็ไพ่ก็บอกว่าก็คือต้องทำบ้างแหละไม่ใช่ไม่ทำ
ค่ะ เออ ก็คือเป็นเป็นไพ่แนะนำเนาะ
อ่าไพ่แนะนำค่ะอันนี้เป็นไพ่แนะนำ